มีม็อบนะฮะแม้ว่าจะไม่รุนแรงเหมือนอย่างเมื่อวันเสาร์หรือว่าคืนวันอาทิตย์นะครับเมื่อคืนนี้ก็รวมตัวกันตั้งแต่สักประมาณสัก2 ทุ่มเศษๆก็มี 20-30 คนนะครับแล้วก็3 ทุ่มเศษๆนะครับฝั่งตรงข้ามนะครับอาคารเพชรราวุธนะครับจุดรวมของกลุ่มทะลุแก๊สแล้วก็แนวร่วมนะครับ ก็อย่างที่เรารายงานไปตั้งแต่เมื่อคืนว่ามีกลุ่มม็อบเข้าไปเอาสติกเกอร์ติดเอาไว้ที่รถของตำรวจนะฮะติดเอาไว้ที่โล่ของตำรวจติดเอาไว้ที่ ชุดของตำรวจนะคือติดเข้าไปถึงตัวแล้วติดสติกเกอร์สติกเกอร์นั้นก็เป็นสติกเกอร์การใช้คำหยาบคายนะฮะด่ารัฐบาลด่าลุงตู่นะก็ว่าไปนะครับนี่ฮะ นี่ แล้วก็ Facebook ของอานนท์นำพาฮะ Facebook อานนท์นำพาโพสต์บอกว่าโดยสรุปผมคิดว่าการชุมนุมของทะลุแก๊สโดยรวม อยู่ในสิ่งที่เรียกว่าสันติวิธีนี่นะฮะอานนท์บอกนะ แต่หากจะมีอะไรที่ก้ำกึ่งหรืออาจจะเลยเส้นไปบ้างผมเชื่อว่าน้องๆเขารับฟัง เอาเข้าจริงพวกเขามีการรับฟังและกำหนดเพดานเรื่องนี้พอสมควรเชื่อเถอะถ้าพวกเขาขาดวินัยป่านนี้เละยิ่งกว่านี้ เราต้องเข้าใจธรรมชาติของการชุมนุมประท้วงด้วยมันไม่ใช่ชุมนุมให้กำลังใจนายกหรือไปยื่นหนังสือให้นายกทำนู่นทำนี่แต่มันคือการประท้วงอะไรผิดพลาดก็ว่ากันไปแก้ไขกันไปผมว่านะดูมันพูดเนี่ย ดูมันสิฮะ
นี่คนเรียนทนายมานะ
นี่ฮะ
เรียนกฎหมายมานะ
นี่ สรุป พูดโดยรวม ว่าเป็นการชุมนุมโดยสันติวิธีแม่มึงก็พูดได้นะอานนท์นำพานะ
อืม อืม
เหมือนอย่างคนที่
เนี่ย
เหตุการณ์นี้ท่านผู้ชมฮะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนวันเสาร์คืนวันอาทิตย์ที่มีการเผารถตำรวจนะฮะ ก็ เราจะเห็นนะเห็นจากการแสดงออกของคนพวกนี้ อยู่ใน แพลตฟอร์มที่เขาถนัดนะครับก็คือใน Twitter แล้วก็ในโซเชียลนะครับ อย่างคนหนึ่งเขาก็ บอกนะ คนที่ใช้ชื่อว่าน้องกุลกุล การเผารถยนต์หรือสิ่งก่อสร้าง ที่เป็นวัตถุ ไม่มีทางรุนแรงเท่าการยิงกระสุนยางใส่มนุษย์ตัวเป็นๆซึ่งอาจทำให้ตาบอดกระดูกหักและตายได้ นี่ฮะ การเผารถยนต์หรือสิ่งก่อสร้างพูดง่ายๆเผาป้อมหรือเผาอาคารเนี่ยมันเป็นวัตถุ มันไม่รุนแรงหรอกแต่คุณยิงกระสุนยางอันนี้รุนแรงกว่า ดูความคิดมันนะฮะ
โอ้โห
เห็นไหม
ถ้าเกิดไม่เผาไม่ทำลายเนี่ยแล้วเขาจะยิงกระสุนยางไหม
ใช่ใช่ถูกต้องอะไรมาเริ่มก่อนนะ
อะไรมันเริ่มก่อน
ใช่ไหมอะไรมาเริ่มก่อนเดี๋ยวนี้เนี่ยคนพวกนี้เนี่ยมันเห็นว่าการเผา อาคารเผารถเนี่ย ไม่ใช่สิ่งรุนแรงนะดูสิฮะ มันคือการวางเพลิงอ่ะแต่พวกนี้มันมองว่าไม่ใช่สิ่งรุนแรง ดูสิฮะ
นี่
โอ้แล้วก็ได้รับการอวยจากบรรดาสื่อทั้งหลายนะ
ก็ยัง
ทั้งสื่อในสื่อกระแสหลักทั้งสื่ออะไรที่มันเป็นเพจเป็นอะไรนะฮะ นี่อย่างเช่น วันที่เกิดเหตุข่าวสดก็รายงาน รถเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จอดอยู่ตรงสี่แยกดินแดงเกิดไฟลุกไหม้ขึ้น นอกจากนี้ยังมีเสียงประทัดดังสนั่นที่ที่เกิดเหตุนะฮะ ก็มีคุณมิสเตอร์โค นะครับเขาไปทวิตว่าใช้คำว่าเกิดไฟลุกไหม้ขึ้นไม่กล้าเขียนว่าผู้ชุมนุมเผาทั้งที่ก็เห็นอยู่ว่ามีคนเผาแปลกแต่จริงในยุคนี้ด่าได้ทุกอย่างแม้แต่นายกยกเว้นม็อบ เห็นไหม
อืม
มิสเตอร์โคเนี่ยเขาโพสต์เขาเอาที่ข่าวสดโพสต์เนี่ย ไปทวิต นะข่าวสดโพสต์ว่ารถเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จอดอยู่ตรงสี่แยกดินแดงเกิดไฟลุกไหม้ขึ้น
อืม
เห็นไหมเกิดไฟลุกไหม้ขึ้นมิสเตอร์โคก็เลยบอกว่า ไม่กล้าเขียนนะว่าม็อบหรือว่าผู้ชุมนุมเป็นคนเผา
อืม
ทั้งที่เห็นอยู่
ใช่
เห็นไหมฮะ นี่บางทีสื่อเนี่ย โดยเฉพาะยิ่งสื่อที่ทนงตนคิดว่าตัวเองเป็นเพจชื่อดัง นะครับมีคนติดตามเป็นล้าน2 ล้าน3 ล้านนะฮะจะทำอะไรก็ได้ นะคิดว่าคน 2-3 ล้านเนี่ยอยู่ข้างตัวเอง ฉะนั้นเนี่ยจะโพสจะอะไรนั้นไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นโพสตามอำเภอใจนะฮะ ก็เหมือนอย่างที่ตอนนั้นนาราเครปกระเทยนะฮะได้ไปทำแคมเปญอยู่ใน Lazada สื่อพวกนี้ไม่เล่นเลยนะฮะ ไม่เล่นเลย
อืม
นะฮะเห็นไหมฮะเรารู้เลยว่าสื่อพวกนี้เพจพวกนี้อยู่ข้างใคร
ครับ
นะฮะนี่อยู่ข้างแม้กระทั่ง ม็อบที่เผารถตำรวจ
นี่นะฮะเอาละฮะเดี๋ยวเราพักสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ครับ เชิญครับ